สำหรับคนที่เกิดในปีชวดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะบางคนบางท่านเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการหมุนเงินใช้เงินบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันโรคหัวใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดความกดดันโดยเฉพาะคอบ่าไหล่ตึงไมเกรนที่เป็นอยู่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและมีความคิดวิเคราะห์รอคอยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะฮะที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเอาตัวรอดจากวิกฤตด้านการเงินบางคนบางท่านมีรายจ่ายแบบฉุกเฉินรายจ่ายที่ไม่คาดคิดทำให้คนที่เกิดในปีชวดเนี่ยต้องเอาเงินมาใช้แบบฉุกเฉินหรือว่าหาแหล่งเงินทุนแบบฉุกเฉินนะครับและตอนนี้คนที่เกิดในปีชวดเนี่ยมีความคาดหวังรอคอยเงินก้อนหนึ่งนะฮะหลักแสนหลักล้านแหละที่อยากได้แล้วก็อยากปรารถนาที่จะได้มันนะครับทีนี้คนที่เกิดในปีชวดต้องบอกไว้เลยสำหรับใครที่วางดวงดีๆเสริมดวงดีๆผมแนะนำนะวันที่7มิถุนายนเนี่ยเราจะมีการทำพิธีเสริมดวงกันแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าใครเกิดปีชวดเนี่ยมันจะมีองค์ วัตถุมงคลที่ทำให้แต่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณสูง2นิ้วเป็นเนื้อทองเหลืองซึ่งราคาขายองค์นึงเนี่ยอยู่ประมาณแบบ400 300-400 บาทแต่ใครที่เป็นแฟนเพจผมดูคลิปนี้อยู่แต่รับแค่399คนนะครับจะเป็นองค์ทองเหลืองเป็นท้าวเวสสุวรรณเหมาะกับคนเกิดปีชวดในช่วงปี2018มากนะครับคุณสามารถ บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี้ยและเสริมดวงฟรีนะสะเดาะเคราะห์ต่อตาเสริมหน้าวาสนาบารมีซึ่งตรงนี้เป็นความเชื่อของคนแต่คุณจะได้รับองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อทองเหลืองฟรีค่าขนส่งคุณเสริมดวงแค่399คุณได้ทองเหลือง1องค์นะฮะเป็นองค์ทองเหลืองท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการทำพิธีให้ฟรีอันนี้399แต่เราจะรับแค่399คนทั้งหมดทั้ง12นักษัตริย์จะรับแค่399คนดังนั้นใครจองเร็วจองไวคนนั้นจะได้ไปคนที่เกิดในปีชวดเนี่ยจริงๆตอนนี้คุณมีความเครียดเรื่องการเงิน1 2คุณอาจจะมีภาวะเรื่องความกดดันเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะบางคนบางท่านอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักที่เกิดขึ้นแต่อาจจะไม่ได้สมหวังมากมายจะมีเรื่องราวมากระทบกระเทือนในเรื่องของความรู้สึกในด้านความรักบางคนอาจจะให้ความสำคัญคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่แต่จะเป็นคนที่ผ่านการมีแฟนมีคู่อยู่แล้วหรือคนที่เขายังมีคู่ครองอยู่นะครับแล้วเขามาคบมาคุยมาพูดกับเราดังนั้นตรงนี้ให้ระมัดระวัง2คนมีแฟนมีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเรื่องราวของความเครียดด้านการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทำให้คนเกิดปีชวดทั้งตัวเองและคู่ครองต้องฝ่าฟันสถานการณ์ด้านการเงินในเดือนพฤษภาคมสิ่งที่คนเกิดปีชวดคิดและกังวลมากที่สุดคือเรื่องของคำว่าเงินนะดังนั้นเราต้องเตือนแล้วก็บอกกับคนที่เกิดในปีชวดด้วยก่อนว่าในเดือนพฤษภาคมคุณมีความเครียดและมีเกณฑ์ต้องหมุนเงินแบบค่อนข้างเยอะมากๆในเดือนพฤษภาคมดังนั้นวางแผนให้ดีวางดวงให้ดีส่วนใครที่มีโอกาสได้บูชาท้าวเวสสุวรรณบูชาเถอะแต่สำหรับใครที่จองเสริมดวงกับผมเนาะ มันจะเป็นการผูกดวงให้ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนอันนี้เราก็แนะนำแล้วก็บอกกล่าวกันไปตามเทคนิคที่เราได้มาแต่แม่นไม่แม่นจริงไม่จริงทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจนะครับดังนั้นคนเกิดปีชวดในช่วงของเดือนพฤษภาคมยังคงมีปัญหาหรืออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันสะดุดและติดขัดอยู่ในตอนนี้และคุณต้องการเงินก้อนใหญ่มากๆนะครับเข้ามาใช้หมุนเวียนในงานและธุรกิจของตัวเองนั่นเองครับ